Chivas ฟิต มิตร ด้าม สวัสดีครับ ผม ฟิต มิตร ด้าม ตอนนี้ทำเป็นนักแสดง MV short film หนังสั้น ส่วนใหญ่จะเป็นโฆษณา ad อันนี้ก็จะเยอะครับ โปรดิวเซอร์แล้วก็นักเขียนเพลง ผลิตเพลงให้สินค้า ครับ แล้วก็มีเป็น TikToker ถ่ายทำคลิป tie-in สินค้า แล้วก็เป็นศิลปินครับ on tour เล่นคอนเสิร์ต กับเป็นครูสอนแรปกับ beatbox ตั้งแต่เด็กเลยเนี่ย ผมชอบโจซิงฉือ มากบรูซลีโจซิงฉือ แจ็คกี้ชาน ผมก็ชอบหนังแอคชั่นฮ่องกง ผมก็เลยคิดว่า โตขึ้นผมอยากเป็นนักแสดงแอคชั่น comedy <laughs> ผมอยากเป็นโจซิงฉือเมืองไทย <laughs> แล้วก็ชอบภาพยนตร์ก็เลยไปเรียนภาพยนตร์ที่มอกรุงเทพเราชอบฟัง สมัยนู้นเรียกเพลงแรปเนาะชอบแต่ว่าเขียนแรปไม่เป็น พอโตขึ้นมาปุ๊บเราเริ่มสนใจ beatbox เพราะว่าเฮ้ยมันแปลก มันไม่มีใครทำถ้าเราทำได้มันก็ไม่มีใครเหมือนเรา แล้วก็ไปทัวร์เล่นตามผับ ก็กลายเป็นออกรายการทีวี มันพาต่อยอดไปเรื่อยๆ คราวนี้ไปใหญ่เลยเป็นยูทูบเบอร์ทำวง Double Tap ทุกครั้งผมลงเวทีมาผมรู้สึกผมหนุ่มขึ้น10 ปี มันชุบจิตวิญญาณให้เราหนุ่มขึ้น ผมได้หน้าเด็กไง ผมได้หล่อไง <laughs> แต่ ที่หลักๆเลยที่ชอบสุดก็คือการแสดง ครับชอบการแสดง ส่วนครูเนี่ยผมทำตั้งแต่ปี 2009 แล้วครับ ทุกวันนี้ผมก็ถามตัวผมเองเหมือนกัน <laughs> ว่าทำไมมันต้องมีติดมุกขำตลอด อาจจะเป็นเพราะเราชอบโจซิงฉือ ชอบจิมแคร์รีชอบมิสเตอร์บีนชอบเบนนี่ฮิลส์ชอบดาราตลก ชอบเป็นคนชอบ comedian ตั้งแต่เด็กๆ มันน่าจะเป็นอะไรที่ input ผสมอยู่ข้างในผมอะ พอไอเดียอะไรที่ผมต้องครีเอทีฟออกมาปุ๊บ มันจะชอบมีไอตัวเนี้ยเสียบเข้ามา ไม่ในบทก็ใน acting ไม่ใน acting ก็ในไอเดียอะไรต่างๆ เสียบเข้ามาผสม มันน่าจะเป็นตัวตนผมไง หรือเพื่อนๆสนิทผมทุกคนจะรู้ผมจะชอบหยอก ชอบแกล้ง ชอบแซวคนเล่น ชอบปล่อยมุกอะไรเงี้ย การสอนเนี่ยผมรู้สึกว่า 60-70% คือต้องใช้จิตวิทยาเลย ผมจะชอบถูกนักเรียนแกล้ง ผมขี้เล่นไง ผมก็ชอบแซวไปด้วยเล่นไปด้วย มันเหมือนกับเราต้องดูระยะดูอาการเขา ถ้าเกิดเขาเริ่มตื้อ หรือจ้องมาเป็นนานๆแล้วแต่ตาเขาเริ่มว่างเปล่าแล้ว แบบไม่รับอะไรแล้ว ก็ต้องชวนแอบชวนเขาคุยเล่น เสียเวลาก็ต้องเสียครับ มูดการสอนมันต้องอารมณ์ดีไว้ก่อน ผมอยู่ได้ทุกวันนี้เพราะ signature ไม่ว่าจะเป็น signature การแสดงบุคลิกผมหรือไอเดียผมหรือการตัดต่อผมหรือการวิธีการเขียน rhyme ของผมมันเป็น signature มันเป็นตัวผมเลยอ่ะผมไม่ชอบไปก๊อป คนอื่นเนาะผมศึกษาจากคนอื่นใช่แต่ผมรู้สึกว่า signature ในตัวผมมันแรง แล้วผมให้เกียรติของ signature นี้เพราะว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้ผม signature เนี่ยขายได้ยอดผู้ติดตามเยอะแต่ไม่มี signature ขายลำบาก branding ชัด character ชัดบางทีขายงานได้ นึกถึงอย่างนี้นึกถึงเรา อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น signature สำคัญมากถ้าเราไม่ได้คิดงานเองทั้งหมด signature เราก็จะถูกผสมละลายไปปนกับสิ่งอื่น งานของผมอ่ะ มันเป็น entertainer และเป็น creative และ variety ด้วย มันต้องใช้ความสุข ผลิต ถ้าชีวิตผมไม่มีความสุขหรือคุณภาพชีวิตไม่ดี เราก็ผลิตออกมาได้ไม่ดีครับความสุขในชีวิตเราต้องเป็นหลักอะไรที่มันทำให้เราท้อทำให้เรานี้เราต้องรู้ว่ามันมีอะไรบ้างและต้องรู้วิธีจัดการกับมันครับ ถ้าผมคิดงานเองเต็มร้อยแล้วใจผมตอนนั้นมันเศร้าอยู่มันหดหู่กับเรื่องอะไรต่างๆอยู่ก็อย่างที่ว่าครับมันจะมีเราโกหกไม่ได้ความเศร้ามันจะผสมลงไปในผลงานของเราผมเชื่อว่าความคิดสร้างสรรค์มันออกมา เฉพาะตอนที่สมองเรา happy ครับ ถ้าไม่ happy ถ้าไม่เต็มร้อยอย่างผมนะไม่ออก happy 90มีเรื่องในใจอีก10มันก็ออกมาผสมออกมาเราโกหกมันไม่ได้ครับ หน้าเราโกหกได้เวลา happy เสียงเราโกหกได้แต่งานศิลปะที่เราสร้างออกมาจากข้างในครับมันโกหกไม่ได้มันมีอะไรผสมอยู่แน่นอนคนดูรู้มันสัมผัสได้ มันผสมออกมาในผลงานของเราเลยผมก็เลยคิดว่า หาวิธียังไงให้เรา positive กับสิ่งที่เราเป็นสรุปผมได้คำตอบไงรู้ไหมคือถ้าเราเจองานที่เราชอบมากๆเราเดินทางมาถูก way คำถามนี้ไม่จำเป็นเลยครับเพราะว่าธรรมชาติมันจะทำให้เรา positive ไปเอง เพราะเรารักงานนี้ไงดีกว่าไปทำอาชีพที่แบบ ทนทำ เพราะหวังว่า ปลายทางวันข้างหน้าเราจะ happy ทนทุกข์ไปก่อน อันนั้นไม่ใช่ way ความคิดผมละผมเชื่อว่าถ้าเรามีความสุขในทุกวันนั่นคืออาชีพที่ประสบความสำเร็จแล้วครับปลายทางถึงไม่ถึงเราไว้ว่าอีกเรื่องนึง